วันนี้มีช่างมาซ่อมระเบียงบ้านบันไดบ้านให้ว่านะคะ เนี่ยค่ะเขากำลังเปลี่ยน ราวบันได กำลังซ่อมกัน และว่าก็ จะทำกาแฟให้เขากินนะคะ วันนั้นทำให้กินรอบหนึ่ง แล้วเมื่อกี้ไปถามว่า เอากาแฟไหม เขาบอกเอา แล้วเราจะมาต้มกาแฟ ให้เขานะคะ นี่ค่ะ สามหนุ่ม สามหนุ่มบอก เอากาแฟ เข้าใจนะ เพราะว่ามันหนาวข้างนอกหนาวมาก ถ้าได้กาแฟร้อนๆนี่เหมือนสวรรค์มาโปรดนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆ ร้อนๆหอมๆนะคะ กาแฟดำ เขาไม่ใส่นมกันนะคะ ฝรั่ง เขากินกาแฟดำ ง่ายๆ แต่ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นได้นะคะ